มันถือมีดมาด้วย พี่ตีขับรถไปวะนะ เนี่ยไอ้กลุ่มเนี่ยฉันสวนหน้าบางปงนั่นแหละ
วันนั้นผมจะมากดเงินตรงเนี้ยพี่ ยืนกดเงินอยู่เฉยเลยแล้วครับ
เราจอดตรงเราจอดตรงไหน เราไปขอกล้องเขาเรียบร้อยแล้วนะ
ขอแล้วพี่ ผมว่าก็ถามพี่นุ้ยว่าไงไม่รู้ถาม แล้วเขาพาไปทางไหน
จำรูปพรรณได้เปล่าว่า
รถ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แต่เป็นตัวใหม่อะพี่ เอส เอ็กซ์ สีแดง ก็ตรงนี้มันมันมองไม่เห็นแต่มันปูด
มีมีตาที่ปูดบวม โดนชกอ่ะนะ
ใช่พี่
เดี๋ยวทำไม
อ่าอ่าให้พี่
ปากแตกใช่ไหม
วันนั้นประมาณวันวันวันที่สิบเอ็ดประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนอะพี่ ผมมากดเงินตรงหน้า ซี เจ ผ่านไปประมาณ ห้านาทีมั้งพี่ มีกลุ่มวัยรุ่น ขับรถมาสองคันสามคน มาถึงเขาก็ถามว่าผมเรียนไหนผมก็ว่าผมจบแล้วแล้วทีนี้เขาไม่ฟังอะไรเลยเขาก็ลุมตะลุมบอลใส่ผมเลย เขาไม่ได้พูดอะไรเขาตะลุมบอลเสร็จเขาหยิบของผมไปแล้วก็เอาหมวกผมไป
เอาอะไรไปบ้าง
เอาหมวกกับแหวนผมไปครับ
แหวน
เป็นแหวนอะไรครับ
เป็นแหวนของโรงเรียนเนี่ยแหละครับ
แล้วพวกของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยเราไปไหม
ของมีค่าไม่ได้เอาไปครับ
เราเคยรู้จักเขามาก่อนไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยคุ้นเลยครับ
ไม่เคยไปมีเรื่องอะไร
ใช่ครับ
แค่มาถามเฉย
ครับแล้วก็แล้วก็นั่นเลยครับตูมเลยครับ
มีอาวุธไหมครับ
มีครับมีเป็นมีดหมอสั้นครับ ตอนแรก
เราเห็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับในคลิปก็เห็นครับ
แล้วเขาใช้มีดทำร้ายเราไหมหรือเขาต่อยเราอย่างเดียว
ตอนแรกเขาจะแทงครับแต่เขาไม่แทง
เขาลงมาคนเดียวใช่ไหม
ลงมากันสามเลยครับแต่ตะลุมสองคนอีกคนหนึ่งยืนมอง
คนหนึ่งยืนมอง
ใช่ครับ
ตอนนี้เราได้ไปแจ้งความไว้ที่ไหนนะครับ
ไปแจ้งความไว้สอนอปากน้ำครับ
ตำรวจเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาให้มาขอกล้องแล้วไปส่งให้เขาครับ วันนี้
ตอนนี้เรายังหวาดระแวงอยู่ไหม
ก็มีเวลาไปไหนก็หวาดระแวงอยู่พี่ไม่กล้าไปไหนคนเดียว อยากให้ดำเนินคดีให้ไวๆอ่ะพี่ผม อยากให้มันโดนจับไปไวๆอ่ะพี่
ตอนนี้ตำรวจเขาว่าไงบ้างครับ
เขากำลังสืบอยู่พี่ เขารอกล้องจาก ไอ้นี่อยู่ซีเจอยู่พี่ ผมว่าน่าจะเป็นโรงเรียนเทพช่างนี่แหละพี่
ได้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่พี่